แกอยากใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนอาริฟ เปลี่ยนชีวิตแกเองก่อนก่อนพยายามเปลี่ยนชีวิตคนอื่น
กัสช่วยให้ผมมีชีวิตใหม่กับดาโตซุน หลังจากนั้นมา พวกเขาก็เป็นครอบครัวผม
ยิ่งเราทำแบบนี้นานเท่าไหร่มันก็ยิ่งอันตรายขึ้นชีวิตของเรา เป็นแค่ของเล่นสำหรับพวกคนรวยแกอาจจะโดนยิงได้ทุกเมื่อ
มันไม่สำคัญหรอก ตราบใดที่เราลุยด้วยกัน ก็ไม่มีหน้าไหนกล้ามาแหยมเรา ภาพยนตร์โดยฮาฟิกยูซอฟ
กัส ฉันอยากให้แกมาแทนที่ฉันในฐานะหัวหน้าใหญ่ของแก๊งมังกร
กำกับโดยอาบิลัสชันรา
คนของฉันไม่สมควรต้องตายเพื่อนังนั่น ไปเอาหัวของแชมมา เลือด ต้องล้างด้วยเลือด
กัสเราทำสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่ามันไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ
ฉันไม่อาจทำให้ทุกคนเสี่ยงเพราะคนคนเดียวได้ ชานัสอามัด
ดูเหมือนจะมีคนทรยศในพวกคุณนะดาโตะ
คืนนี้เราจะออกล่าไอ้ทรยศนั่น ชาฟิกคาย
ตามล่าไอ้ทรยศนี่ จนกว่าจะได้ตัวมัน
ชูครียาฮายา ฉันไว้ใจแก ฉันให้แก ให้แกทุกอย่าง
ฉันก็เหมือนกัน
เลือดเดือดฝ่าองค์กรทมิฬ ในโรงภาพยนตร์